เมื่อครั้งโบราณกาล มีบางสิ่งได้ร่วงหล่นลงมาจากหมู่ดาว พายุที่กลืนกินได้ทั้งมนุษย์และเหล่าพระเจ้า ตัวตนแห่งการสูญพันธุ์ คิงกิโดรา อ้าวอ้าวอย่าอู้งานกันนะเด็กๆ ช่วยกันทำงานนะ อย่าอู้ ด็อกเตอร์โชอิน คาซามิ ด็อกเตอร์ทุกอย่างราบรื่นไหม ด็อกเตอร์ฮายาเตะ ฟูจิมิยะ ก็พูดตรงๆ มันไม่ค่อยราบรื่นสักเท่าไหร่ เราหาวิธีคืนสภาพให้กับผู้ติดเชื้อ Ancient Dreadnought ไม่ได้เลยอ้อแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือรัฐบาลเรียกตัวพวกเราสองคนนะด็อกเตอร์ การไต่สวนองค์กร MSA
ท่านวุฒิสภา ที่ท่านได้ชมไปเมื่อกี้ คือการกลับมาของสปีชีส์โบราณชั้นสูงที่ถูกหลงลืมไป โกจิร่าและ Ancient Dreadnought เราเชื่อว่าอสูรยักษ์พวกนี้มอบความสมดุลให้กับระบบธรรมชาติ แม้บางตัวจะดุร้าย แต่เราก็มีวิธีแยกว่าตัวไหนมาเพื่อทำร้ายเรา และตัวไหนมาเพื่อปกป้องเรา ท่านวุฒิสภา ถ้าเรายังอยากจะมีชีวิตรอด เราต้องอยู่ร่วมกับอสูรยักษ์พวกนี้ และโกจิร่า
อันเนาะมีข้อความเตือน ไหนลองอ่านดูสิ โอ้เฮียละ ด็อกเตอร์โชอินคาซามิมากับผมเดี๋ยวนี้ ผมต้องคุยกับคุณด่วน เอาล่ะ มีอะไรฮายาเตะ โทรศัพท์ของผมแจ้งมาว่ามีผู้ก่อการร้ายบุกเข้าไปในด่านกักกันที่ 32 ของเราอ้อแย่ละ ในนั้นมีโคตรตัวอันตรายอยู่เลย เราต้องรีบไปหยุดพวกมัน ด็อกเตอร์ อสูรยักษ์พวกนี้มันมีกี่ตัวกันแน่เนี่ย
17 ตัว และเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ หลังโกจิล่า เราพบอสูรยักษ์พวกนี้ทั่วโลก กัมพูชา ออสเตรเลีย เราพบบางตัวที่ไวโอมิงด้วยซ้ำ อสูรยักษ์ส่วนใหญ่ที่เราพบอยู่ในสภาวะหลับใหล และทำไมพวกคุณไม่ฆ่ามันอ่ะ พวกรัฐบาลอยากทำนะ แต่ว่าผมเชื่อว่าอสูรยักษ์บางตัวไม่ได้ดุร้าย
เอาละเด็กๆ เตรียมพร้อมได้แล้ว เราจะระเบิดที่นี่ซะเพื่อก่อความวุ่นวายให้กับพวกรัฐบาล เอาละไปหยุดพวกมันกัน ได้เวลากดระเบิดละ หยุดสิ่งที่นายกำลังจะทำเดี๋ยวนี้นะ ไอ้ผู้ก่อการร้าย แกไม่รู้หรอกว่าไอ้ตัวด้านหลังเรามันทำอะไรได้ ถ้าแกปล่อยมันออกมา พวกเราอาจจะตายกันหมดนะเว้ย ฮะ ใครสน โอ้เฮล นี่กูทำอะไรลงไปเนี่ย ว้า ด็อกเตอร์ เราต้องหนีเดี๋ยวนี้ ฮายาเตะตามตำแหน่งของอสูรซีโร่ได้ไหม ตอนนี้ตามไม่ได้เลยฮะ พบแต่พายุโซนร้อนที่กำลังเดินทางไปที่เม็กซิโกฮะ เดี๋ยวก่อนนะ ทำไมพายุโซนร้อนมันเดินทางเร็วขนาดนั้นล่ะ นั่นมันไม่ใช่พายุโซนร้อน นอกจากว่าในพายุโซนร้อนนั่นมันคืออสูรซีโร่ ฮายาเตะดูให้หน่อยว่าที่เม็กซิโกมันมีอะไร เจอแล้วครับหัวหน้า ที่เม็กซิโกมีอสูรยักษ์ชื่อโรแดนอยู่ ดี หน่วยแคสโซบาโวเตรียมออกปฏิบัติการ หน่วยแคสโซบาโวโจมตี ชิถอย ชิออกยานแม่ด่วนมันพุ่งมาแล้ว เดี๋ยวครับท่าน เส้นทางนั้นเป็นเส้นทางที่จะไปเจออสูรซีโร่นะ ฉันจะพาพวกมันสองตัวไปสู้กันไงล่ะ มันจะได้ลดความเสียหายกับพลเรือน มันใกล้เข้ามาแล้ว เมื่อไหร่จะถึงอสูรซีโร่เหลืออีก3 วิครับหัวหน้าเหลืออีก3 วิ หัวหน้าครับ คุณ FBI ติดต่อมาครับ ไหนลองรับสายสิ ฮัลโหลคุณ FBI ด็อกเตอร์ ผมแนะนำให้คุณหนีออกมาตอนนี้เลย ตอนนี้เรากำลังยิงจรวดรุ่นใหม่ของเราออกไป มันเป็นตัวทำลายออกซิเจน ออกซิเจนทั้งหมดจะโดนทำลาย คุณก็รีบหนีออกมาเถอะ ไม่นะ พวกเราต้องเชื่อมั่นในโกจิล่าสิ สายไปแล้วด็อกเตอร์ ผมได้ยิงจรวดออกไปแล้ว ผมแนะนำให้คุณรีบหนีออกมาโดยด่วน ก่อนที่มันจะถึงภายใน10 วิ ทุกคนอพยพด่วน เร็ว ไม่รู้ฉันคิดเองหรือเปล่า ฉันรู้สึกว่าฉันเสียวสันหลัง ตอนนี้อสูรยักษ์ทุกตัวได้ถูกปลุกขึ้นมาแล้ว 40% ของมนุษยชาติได้ถูกกวาดล้างไปหมด เราเรียกเหตุการณ์นี้ว่า รุ่งอรุณแห่งเหล่าอสูรยักษ์ หมายความว่ายังไง อสูรซีโร่เป็นสิ่งมีชีวิตจากนอกโลก ทำให้ขีปนาวุธนั่นใช้ไม่ได้เหรอ ถูกต้องแล้วล่ะครับหัวหน้า อาวุธนั่นของพวกรัฐบาลเป็นตัวทำลายออกซิเจน กิโดร่ามันมาจากต่างดาว มันไม่ต้องใช้ออกซิเจนหายใจด้วยซ้ำ เท่ากับว่าตอนนี้ เราเสียก็อดซิลล่าไปฟรีๆแล้ว เดี๋ยวก่อนนะ ดูนั่น พวกอสูรยักษ์ตอบสนองต่อเสียงเรียกของกิโดร่า พวกมันทำงานเป็นระบบจ่าฝูง กิโดร่าเป็นจ่าฝูง พวกที่เหลือแค่ทำตาม เราแค่จัดการกิโดร่าได้ก็จบ และเราจะใช้วิธีไหนล่ะด็อกเตอร์ ไม่มีอาวุธไหนทำอันตรายกับสิ่งมีชีวิตพวกนี้ได้แม้แต่จะสะกิดด้วยซ้ำไป พวกนายมีหัวรบนิวเคลียร์ไหมล่ะ เราจะชุบชีวิตก็อดซิลล่ากัน งดงามจริงๆ มอธท่า ราชินีแห่งอสูรยักษ์ หัวหน้าครับ มอธท่าทำให้เราจับสัญญาณของก็อดซิลล่าได้อีกครั้ง ถ้าเราตามตำแหน่งของก็อดซิลล่าไป เราจะสามารถยิงหัวรบนิวเคลียร์เข้าไปและฟื้นพลังให้มันได้ครับ ดี เตรียมตัว เราจะไปกันแล้ว ด็อกเตอร์เหมือนเราจะเกิดปัญหาแล้วล่ะตอนนี้ โอ้ยแม่งเรื่องอะไรอีกวะเนี่ย ด็อกเตอร์ เรือดำน้ำของเราเข้าไปใกล้มากกว่านี้ไม่ได้แล้ว เนื่องจากตำแหน่งของก็อดซิลล่ามีรังสีมากเกินไป เรือที่ใหญ่ไม่สามารถเข้าไปได้ แต่ถ้าเป็นเรือเล็กก็ไม่แน่ แต่ระบบการยิงหัวรบนิวเคลียร์ของเราเสียไปหมดแล้ว เราอาจจะต้องเสียสละใครคนใดคนหนึ่งไป แต่ปัญหาคือใครจะไปจุดระเบิดล่ะ ฉันจะไปเอง ไม่ได้นะด็อกเตอร์ เราเสียคุณไปไม่ได้ คุณเป็นคนสำคัญของพวกเรานะ ฟังนะฮายาเตะ ถ้าชีวิตของฉันจะสามารถช่วยชีวิตคนที่ยังเหลือรอดอยู่ได้ ฉันก็พร้อมที่จะเสียสละสำหรับฉัน ฉันคิดว่ามันคุ้ม เข้าใจแล้วครับ ด็อกเตอร์โชอินคาซามิ โกจิล่ามันฟื้นตัวได้เหรอ ก็ดีแล้วนี่ด็อกเตอร์ ด็อกเตอร์จะไม่ต้องเสียสละตัวเองก็ปล่อยให้มันฟื้นฟูตัวเองไป ไม่ได้หรอกฮายาเตะ การฟื้นฟูของมันน่าจะใช้เวลานาน ระเบิดนั่นแรงมาก มันอาจจะใช้เวลาเป็นหลายสิบปี ถึงตอนนั้นมนุษยชาติคงล่มสลายไปหมดแล้ว ลาก่อนเพื่อนยาก ฉันสาบาน การตายของคุณจะไม่สูญเปล่า หัวหน้าครับก็อดซิลล่ากำลังมุ่งไปตำแหน่งที่กิโดล่าอยู่ครับ ซึ่งตำแหน่งนั้นก็คือเมืองบอสตันครับ ดี รีบตามไปเลย ว่าแต่เราจะตามไปทำไมล่ะครับ เราจะร่วมสู้ด้วย ฉันจะล้างแค้นให้ดร.โชอินคาซามิ หน่วยแคสโซบาโวโจมตี
Whole grimace and a terrible sound. He pulls the spinning high tension wires down. Helpless people on subway trains scream for God as he looks in on them. He picks up a bus and he throws it back down as he wades through the buildings to the center of town. Oh no, they say he's got to go. Go, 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 Oh no, there goes Tokyo. Go, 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 They say he's got to go. Go, go, Godzilla. Oh no, there goes Tokyo. Go, go, Godzilla. History shows again and again how nature points out the folly of man. History shows again and again how nature points out the folly of man. History shows again and again how nature points out the folly of man. History shows again and again how nature points out the folly of man.
History shows again and again how nature points out the folly of man. History shows again and again how nature points out the folly of man. History shows again and again how nature points out the folly of man.